สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของลุงอ่องนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนมีปัญหาข้าวดีดเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ใช้สารย่อยสลายฟางข้าวกำจัดข้าวดีด คู่หูตองแปดนะคะ ซึ่งได้ผลดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของนากันเลยนะคะ
ลุงอ่องครับ แปลงนาแปลงนี้อยู่ที่ตำบลอำเภออะไรครับ
เขตสายไหม กรุงเทพกทม
ครับ
แสงสายไหม
เมื่ออดีตที่ผ่านมานาแปลงนี้มีปัญหาอะไรครับ
ปัญหาข้าวดีดเยอะมาก 100% เลยข้าวดีด
โอ
พอดีและ
พร้อมกับไอ้หญ้าคอมมิวนิสต์ดอกใหญ่
้
หญ้าคอมมิวนิสต์ดอกใหญ่นะครับ
อืม
อันนี้ลุงใช้ตองแปดหมักไปกี่วันครับ
หมัก12 วันครับย่ำ6 รอบครับ
12 วันย่ำ6 รอบนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ข้าวได้กี่วันแล้ว
ได้39 วันครับ
ดูข้าว39 วันนะครับ
ต้นใหญ่มาก
ต้นเกือบถึงเอวเลยนะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ดูครับ อันนี้เบอร์
20 ครับ
ต้นใหญ่ต้น
20 นะครับ
หางกระรอก
แต่กอดีมาก
ใช่ อันนี้กำลังหลอกล่อข้าวยังหลอกข้าวอยู่ปล่อยน้ำแห้งนะครับ
อืม
อันนี้คือจากที่เต็ม 100% ตอนนี้ลุงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์หญ้าเขาดีดไม่เห็นเลย
เหลือละ 10% ครับ
อันนี้นี่อันนี้ใช่ไหมลุง
ครับ
ที่เก่า
ใช่
ไหนคะเป็นต้นแบบไหน
นี่ครับ ต้นแบบนี้นะครับ
เหลือประมาณ 10%
เนี่ยมีตรงเนี้ย มีตรงเนี้ยนิดเดียว
จาก 100%
จาก 100%เหลือแค่10%
ใช่ อันนี้ผลงานเนี่ยเอาโชว์ไว้ให้ดูเลย
โอ้โห จะลดเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ แล้วข้าวงามมากเลยลุง
แล้วดูข้าวนะครับ แค่39 วัน
39 วัน
ข้าวใหญ่มากนะครับ
นี่ค่ะ ต้นแข็งใบตั้ง
ข้าวเริ่มแต่งตัวแล้วนะครับ เนี่ยข้าวแต่งตัวแล้วนะครับ ต้นเริ่มกลมๆแล้ว
แต่กอดีด้วยนะ
ต้นใหญ่
เขียวงามมากเลยทุกคน
ใช่ ครับ
นี่ค่ะ ความสมบูรณ์นะคะ
ดูครับเขียว
ตองแปดมีประโยชน์ยังไงลุงตี
เสมอเลยนะครับตองแปดก็คือช่วยย่อยต่อสั่งฟางข้าวกำจัดข้าวดีดหญ้าวัชพืชที่อยู่ในแปลงนา แล้วก็ช่วยชำระล้างสารเคมีสารพิษที่ตกค้างและจากรุ่นที่เราทำหลาย ๆ รอบที่ผ่านมา ย่อยกลับมาให้เป็นอาหารของพืชที่เราหว่านลงไปในรอบนี้
อืม
ข้าวเราก็จะเขียวงาม แล้วก็เขียวนานตามที่ลุงเห็น
ค่ะ
ครับผม
เขียวนานเขียวทน
ใส่ปุ๋ยรอบเดียว ใส่ปุ๋ยรอบเดียวเขียวนานเลย
นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยไปครั้งเดียว
แล้วก็ทำให้หน้าเดนเลเราเยอะรากข้าวเราก็จะหาอาหารได้เยอะขึ้น
เป็นผลดีมาก
จะไม่มีการสะดุดใช่
สุดยอด
ใครไม่เชื่อติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยครับ
ใช่
ลุงอ่องจรัญแสงเทพ 0816715697 ครับ
ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
แล้วก็
ตัวจริงนะคะ
แปลงนาแปลงนี้นะครับ อยู่ติดถนนเส้นนี้ไปไหนครับลุง
กาญจนาภิเษกครับ
กาญจนาภิเษกนะครับ แวะชมได้เลยนะครับ ว่าแปลงนี้อยู่ติดถนนเนี่ย แปลงนาของคุณลุงอ่องนะครับ ว่าเรามาลงเนี่ย เราไม่ได้มาหลอกกัน มีขวดตัวนี้ปักอยู่ด้วยเลยเนี่ยขวดตองแปดนะครับ ปักอยู่
จะเห็นแบบนี้เลย
ใช่เห็นแบบนี้เลย แล้วก็ลงมาดูข้าวได้เลยว่าหญ้าเราลดได้จริงแล้วข้าวดีด ตอนนี้เราไม่เห็นเลยข้าวดีด
หายไปเลยเนาะลุง
ข้าวดี 100% เลยเต็มเปี้ยเลย
ใช่เต็มเลยนะครับ แล้วก็หญ้าก็เยอะ
นี่ค่ะ
แล้วตอนนี้เหลืออยู่ที่เราเห็นเนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้นิดเดียวเองประมาณ
10%
10%
ชื่นใจไหมลุงแบบนี้
ชื่นใจครับมั่นใจมากเลยปีนี้
อืม
ดีใจเนาะ
ดีใจมาก
ใช่
ข้าวงามมากเลย
มานาทุกวันมาตั้งแต่ตี 4กลับ
<laughs>
ใช่
6 โมงเย็น
เออ
จนเมียบ่นทุกวันเลยเมียบ่นทุกวันกลับ
อืมใช่
อยู่นานะคะอยู่นาตลอดเห็น
นี่ก็ผลตอบรับสำหรับชาวนานะครับ
นะ
ข้าวแล้วชื่นใจ
คือ ตองแปดเราช่วยย่อยได้จริงนะครับ ลอง ปรับเปลี่ยนวิธีการกันดูนะครับ จากข้าวดีดเยอะๆก็เหลือแค่ ไม่ถึง 10%นะครับแปลงนี้
นี่ค่ะ
แล้วก็หญ้าเราลดได้จริงจาก2แปลงนะครับที่เราไปดูมาของคุณลุงชูก็เหลือประมาณสัก 30% หญ้าเนาะแต่ข้าวดีดเหลือประมาณ 10%แต่แป
ก็ถือว่าลดไปเยอะ
ลงลุงนี่แทบไม่เหลือเลยแปลงลุงนี่แทบไม่เหลือเลย
ค่ะ
ขยันย่ำหน่อยนะถ้าใครใช้ตองแปดอ่ะอย่าย่ำ2
ใช่ ใช่
รอบ 3 รอบย่ำให้ได้5-6 รอบ มันจะเห็นผลชัดเจนเลย
คือผลลัพธ์อยู่ที่การย่ำนะครับ
ขั้นตอน
อยู่ที่การย่ำ
ขั้นตอนนะครับ
แล้วน้ำเนี่ยอย่าให้น้ำเยอะ ให้น้ำอยู่ประมาณสักแค่กระตุ่มอะไรเงี้ย
ใช่
แค่ต้นท่วม
มันจะได้เห็นผลชัดเจนเลย
แค่เลี่ยดินเลี่ยดิน
นี่คือผู้ที่ใช้จริงเห็นผลจริงนะคะ
ก็จะผลตอบรับดีมาก
ข้าวเขียวงามมากเลยค่ะ
นี่
ผลตอบรับ
40 วัน ใส่ได้ไหมปุ๋ย
ได้ครับได้
สำหรับวันนี้นะคะท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหรือว่าหญ้า
เนี่ยขึ้นน้ำก็ขึ้นน้ำสัก 5 วัน
วัชพืชในนาเยอะนะคะ
ให้รากมันดูดน้ำอิ่มก็
ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ
งั้นพรุ่งนี้ขึ้นได้แล้วเนี่ย
เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะ
น้ำแล้วก็
40 กว่าวันแล้ว
คะ
กินน้ำสัก 5 วัน
หาทางออกร่วมกันค่ะจะได้ผลผลิตกลับมาเยอะๆนะ
อันนี้ลุงใส่ปุ๋ยไปทั้ง7 วันอันนี้ลุงปล่อย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว